เลยหนึ่งสองสาม โอ้คุณน้องไปไม่ทันเลยเห็นไหมอ้าปากอมมะนาวก้มอึ๊บ เออเก่งมากอ้าปากอมมะนาวก้มหน้าอึ๊บ ไม่ต้องเอามือเหยียบแขนยาวๆนะคะอ่ะคุณน้องนอนประดาวสิบครั้งนับสิบวินาทีนอนประดาวนอนกลางแขนออกเอาหัวลงเอาหัวลงเอาหัวลงอีก เอาหัวลงอีก นับไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ได้ไหม มานะเอาแรงๆนะพร้อมไป อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โห เก่งมากเก่งมากทำได้ไหมคะ เยี่ยมมากหันหน้ามาหาคุณหมอคุณหมอให้เป่าลมสิบครั้งกลับบ้านนะ อมมะนาวอุ๊บ หนึ่งครั้งอ้าปากอมมะนาวอุ๊บ สองครั้งอ้าปากอมมะนาวอุ๊บ สามครั้งอ้าปากอมมะนาวอุ๊บ สี่ครั้งอ้าปากอมมะนาวอุ๊บ ห้าครั้งอ้าปากอมมะนาวอุ๊บ หกครั้งอ้าปากอมมะนาวอุ๊บ เจ็ดครั้งอ้าปากอมมะนาวอุ๊บ แปดครั้งอุ๊บ อุ๊บ เก้าครั้งสุดท้ายแล้วสิบอุ๊บ โอเค อาบน้ำค่ะ ที่มีไฟ สองมือเยี่ยมมากพอละ